ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องกีตาร์ Channel ผม วันนี้เราก็จะมาสอนโหลด mod ใน Minecraft ครับผม อย่างแรกครับผม ทุกคนจะต้องมีแอปนี้นะผม แอปนี้ด้วยครับผม อันนี้มันก็โหลดได้เหมือนกันนะ ผมใช้สองแอปนี้ ผมจะมาสอนใช้แล้วทุกคน ทุกคนโหลดมาแล้ว นี่ ทุกคนจะพูดกดตรงนี้อะไรเนี่ยเนี่ยรูปใหม่เนี่ย จะพูดเอาอะไรนะผม
แสบดากเนาะ ไปขี้มา
แล้วก็มีหมวดให้เลือกหลายอย่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองอันนู้นบ้างครับผม ผมเคยใช้แล้วผม นี่แอปนี้ อะไร อ่า นี่แอปนี้ครับผม ทุกคนโหลดมาแล้วใช่ผม ใช้เหมือนแอป ที่ผมสอนเมื่อกี้ครับผม นี่เหมือนกันเลยครับ พูดเอานี่ แล้วก็เหมือนกันเลย ก็ขอจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับใครที่อยากโหลดมอดนะผม เอาแบบนี้ครับผม นี่ แค่นี้แหละ